สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับเข้ามาสู่รายการที่เราจะทำให้คุณผู้ชมรู้จักกับโรคหัวใจมากยิ่งขึ้นนะครับในรายการรอบรู้หัวใจเรา รายการที่เราจะเสนอทุกแง่มุมเกี่ยวกับโรคของหัวใจนะครับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับโรคหัวใจชนิดหนึ่งที่เรียกว่าเป็นภัยย่างกรายเข้ามาในเวลาที่คุณหลับนั่นเองนะครับและอาจจะทำให้คุณตายได้โดยไม่รู้ตัวกับโรคไหลตายครับ โรคไหลตายนี่ครับเป็นโรคที่เราไม่รู้เลยว่าอาการเนี่ยเป็นอย่างไรเราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะรับมือกับมันอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นแต่เป็นโรคที่เรียกได้ว่าเราสามารถตายได้ง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่เรานอนหลับไปวันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้ถึงสาเหตุและปัจจัยของการเกิดโรคนี้ขึ้นเพื่อเราจะได้ป้องกันและเตรียมตัวรับมือกับโรคนี้กันครับ
จากการศึกษาพบว่า มีผู้ป่วยโรคหัวใจที่รอดชีวิตจากภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะรุนแรง ที่ได้รับการผ่าตัดใส่เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติเข้าร่วมการศึกษารวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบเก้า ราย เป็นเพศชาย หกสิบเจ็ด ราย หญิง สิบสอง ราย อายุเฉลี่ย สี่สิบเก้า ปี ผู้ป่วยส่วนใหญ่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคไหลตายจำนวน สามสิบห้า ราย จากการติดตามผลการรักษาผู้ป่วยภายหลังใส่เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปี พบว่ามีผู้ป่วย สอง รายเสียชีวิต ผู้ป่วย ยี่สิบห้า ราย ได้รับการรักษาด้วยเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติที่เหมาะสม ผู้ป่วยจำนวนหนึ่งราย มีการถอดเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติ เนื่องจากเกิดภาวะแทรกซ้อนจากการติดเชื้อ และพบการช็อคไฟฟ้าที่ไม่เหมาะสม ภายหลังการใส่เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติจำนวน เก้า ราย จากสถิติดังกล่าวจึงสรุปได้ว่าการผ่าตัดใส่เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติ สามารถลดอัตราการเสียชีวิตอย่างกระทันหัน ซ้ำในผู้ป่วยโรคหัวใจที่รอดชีวิต จากภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะรุนแรงได้ ในการศึกษานี้พบว่าอัตราการทำงานของเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติมีความเหมาะสม พบมากกว่าการช็อคไฟฟ้าที่ไม่เหมาะสม ประมาณ สาม เท่า
และถ้าพูดถึงความแทรกซ้อนนะครับภายหลังการผ่าตัดเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัตินี่นะครับเรียกได้ว่ามีอัตราต่ำมากๆเลยครับ
ไหลตาย ความตายที่คนตายไม่เคยรู้ตัว
จากสถิตินะครับโรคไหลตายเนี่ยเป็นโรคที่เราควรจะป้องกันระวังเป็นอย่างยิ่งเลยใช่ไหมครับอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าโรคไหลตายเนี่ยเป็นอย่างไรและคืออะไร
รู้ไหมครับว่ามีคนจำนวนไม่น้อยที่เสียชีวิตจากโรคไหลตาย โดยเฉพาะทางแถบภาคอีสานบ้านเรา ที่พวกเราเคยได้ยินกันบ่อยๆ คนอีสานบางกลุ่มมีความเชื่อว่า เกิดจากอาหารการกิน ขณะที่บางกลุ่มเชื่อว่าโรคไหลตายที่เกิดกับผู้ชายเป็นส่วนใหญ่นั้น เนื่องจากผีแม่ม่ายมาเอาตัวไป ความจริงแล้วโรคไหลตาย หรือโรคหัวใจวายเฉียบพลันนั้น มีสาเหตุที่สำคัญมาจากภาวะร่างกายขาดแร่ธาตุโพแทสเซียม ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดไปหล่อเลี้ยง ส่งผลให้หัวใจเต้นแรงขึ้นแรงขึ้น จนเสียชีวิตจากหัวใจวายนั่นเองล่ะครับ โรคหรืออาการไหลตาย เป็นโรคที่ชาวบ้านเชื่อกันว่า เกิดจากเหตุลึกลับ และเป็นเรื่องของไสยศาสตร์ แต่ความจริงแล้วมีสาเหตุทางการแพทย์สองอย่างคือ การบริโภคอาหารที่มีสารพิษวันละเล็กวันละน้อย ในทำนองสะสม จนเกิดเป็นพิษต่อกล้ามเนื้อหัวใจ การขาดสารอาหารที่เป็นวิตามิน บี หนึ่ง อย่างรุนแรงเฉียบพลัน ขนาดที่ทำให้คนแข็งแรง เกิดความอ่อนเพลียและอยากนอน พอหลับแล้วก็หัวใจวายตายเกือบจะทันที โรคไหลตาย มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับภาวะทุพโภชนาการ และสุขนิสัยการกินที่ผิด ความรู้ความเข้าใจแบบนี้ จะช่วยให้เรากำหนดชะตาชีวิตของเราเอง
ถ้าจะพูดถึงสาเหตุของการไหลตายก็ต้องย้อนไปนิดนึงนะคะว่าหัวใจทำงานยังไง หัวใจเราเต้นอัตโนมัติทุกคนอาจจะไม่เคยนึกเรานั่งกันอยู่อย่างนี้ หัวใจก็เต้นได้ไปตามอัตโนมัติ เราไม่ต้องคิดว่าให้มันเต้นเท่าไหร่ ที่มันเต้นอัตโนมัติได้เนี่ยเพราะว่ามีเกลือแร่วิ่งเข้าออกเซลล์ตลอดเวลาเพื่อทำให้เกิดไฟฟ้าอ่ะหัวใจเต้นได้เพราะมีไฟฟ้าไฟฟ้าเกิดขึ้นได้เพราะเกลือแร่ไอ้เกลือแร่พวกนี้เช่นโซเดียมโพแทสเซียมแคลเซียมอะไรพวกนี้ค่ะที่มันวิ่งเข้าออกเซลล์ได้เนี่ยมันต้องออกเข้าออกเฉพาะประตูที่กำหนดให้เฉพาะมันเลยจะเข้าประตูคนอื่นไม่ได้คนไข้ที่เป็นไหลตายเนี่ยเราก็พบว่าประตูที่ทำให้โซเดียมเข้าออกเซลล์เนี่ยน้อยกว่าคนปกติค่ะ อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ว่ากันเป็นมาแต่กำเนิดเป็นสาเหตุในระดับเซลล์ต้องว่ากันอย่างนั้นเลยค่ะ
ผู้ชมครับ ชาวบ้านเนี่ยนะครับมักจะคิดว่าโรคไหลตายเนี่ยเป็นเรื่องของความเชื่อสิ่งลี้ลับ และก็ไสยศาสตร์ แต่ในวงการแพทย์ของเรานะครับมีอยู่สองสาเหตุด้วยกัน นั่นก็คือในเรื่องของการทานอาหารที่มีสะสมของสารพิษนะครับทำให้เกิดพิษต่อกล้ามเนื้อของหัวใจ สาเหตุที่สองคุณผู้ชมครับนั่นก็คือการขาดวิตามิน บี อย่างรุนแรงเฉียบพลันทำให้เราง่วงเพลียและอยากนอนหลับจนทำให้เกิดภาวะหัวใจเกือบวายในทันที เพราะฉะนั้นนะครับโรคไหลตายนี้จึงมีความสัมพันธ์กันเกี่ยวกับเรื่องของการบริโภคอาหาร และสุขนิสัยที่ดีนั่นเอง เราสามารถกำหนดชะตาชีวิตเราได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งไสยศาสตร์นะครับ เอาละครับคุณผู้ชมเราทราบถึงสาเหตุของโรคนี้กันแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าพลาดไม่ได้นะครับว่าอาการของการเกิดโรคนี้เนี่ยเป็นอย่างไรพบกันช่วงหน้าครับ
ทำไมเราถึงเป็นโรคไหลตาย